สวัสดีครับ เรียนครูที่เคารพกระผมนายพีรพงศ์ เลาแก้วหนู วันนี้ครับกระผมจะมาใช้โปรแกรม ไอ เอส ไอ เอส ในการเขียนวงจร สัญญาณผ่านการต่อประสานเมทริกซ์แบบสวิตซ์แสดงผล แอล อี ดี เจ็ด ตัวเลข เจ็ด ส่วนครับ เชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ จากนั้นก็เข้าไปในตัวโปรแกรม ไอ เอส ไอ เอส ก่อนเลยครับ แล้วก็มาอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็เป็นบอร์ด พี แอล ซี ครับ สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เอ โอเค ผมเลือกมาแล้วก็วางครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาก็เป็นตัว Keypad Keypad แบบตัวเลขโทรศัพท์จะเห็นครับแบบนี้ครับ แล้วก็มากดวางครับ ตัวต่อมาก็เป็นตัวไฟไฟ แอล อี ดี แสดงค่าตัวเลขครับ get set โอเคครับ แล้วก็ตัวกราวครับ แล้วก็ลากหมายเลข สามสิบสี่ นี้ครับ เข้ากับ A สามสิบห้า เข้ากับ B สามสิบหก เข้ากับ C สามสิบเจ็ด เข้ากับ D สามสิบแปด เข้ากับหมายเลขหนึ่งครับ นิดหน่อย สามสิบเก้า เข้ากับสอง สี่สิบ เข้ากับสาม ก็ต่อต่อตรงนี้ครับ ฉันได้ก็ต่อเชื่อมปกติ เชื่อมสองก็ดับเบิลคลิก ต่อมาเราก็จะมาทำการเขียนโค้ดในตัว พี ซี ดับเบิลยู นะครับ ก็โค้ดนี้ผมได้ทำการเขียนเรียบร้อยนะครับ ก็นำโค้ดที่เขียนไว้มาทดสอบโค้ดว่า error หรือเปล่าครับ กด View All เพื่อเช็คโค้ดครับ ขึ้นศูนย์ error แสดงว่าโค้ดนี้ใช้ได้ครับ แล้วก็เข้าไปตรงที่โปรแกรม ไอ เอส เอส ต่อเลยครับ มาทำการเปลี่ยนค่าครับ จาก หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์นี้ครับ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเซฟตัวโค้ดไว้นะครับ เลือกเป็นไฟล์ X ครับ ผมเซฟไว้ไว้ว่า แอล ดี ดี แอล ดี ดี ครับ กด Open โอเค แล้วก็กด Play เพื่อทดสอบครับ นี่คือไฟ แอล อี ดี แสดงค่าตัวเลขครับ ถ้าผมกดตรงนี้ครับ มันจะแสดงค่าตามตัวเลขที่ผมกดครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง จะเห็นได้ว่ามันจะ เมื่อผมกดตรงนี้นะครับ มันจะแสดงค่าตามที่ผมกดนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับครับ